ต้นไม้ก็ต้องมีปลา หมายมีปลาไม่มีพลาด อุ้ยเจ็บนี่ ไม่ห้ามมีตา โอ้โหอ้วนตึกเลยตัวนี้ นี่กัดผิดแล้วดูดซ้ำลงคอไปเลยมีเจ็บ เจ็บยิ่งเจ็บเจ็บมืออยู่ อ้วนตึบเลยครับตัวนี้ เป็นปลาช่อนนาครับขาน้ำลง ฮันเตอร์ V7 เด็ดจริงๆเขาบอกแล้ว โอเคครับฝากผลงานด้วย Hunter V7 ครับปลากัดวัดได้เลยครับตัวนี้ตัวเบ็ดองศาเปิด 101% เกิน100เยี่ยมครับ V7 กับผมเอกกระเทาลกฝากเลยครับเหยื่อตัวใบจากค่ายฮันเตอร์ มากับคัน ไอเกียร์ไอคอร์นาโนครับผมแล้วก็สาย PE 2โคนวัดพัด แรม PE 2พอปลาช่อนงานปลาช่อนเยี่ยม